สวัสดีครับทุกๆคนนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องวิถีชีวิตคนบ้านๆนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่สนามกอล์ฟกบินทร์บุรีสปอร์ตคลับอยู่นะครับ ซึ่งเป็นจุด จัดงานวิ่งมินิมาราธอน Fit and Fun Green Run สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ซึ่ง ผู้จัดได้มาจัดภายในสนามกอล์ฟที่กบินทร์บุรีแห่งนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ใกล้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านนะครับ ชม วิวทิวทัศน์บรรยากาศภายในสนามกอล์ฟแห่งนี้นะครับ ภายในสนามกอล์ฟกบินทร์บุรีสปอร์ตคลับแห่งนี้ ได้ชื่อว่าสนามกอล์ฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ สนามกอล์ฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทย นะครับได้ได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนเรื่องวิวทิวทัศน์นะครับบรรยากาศต่างๆนะครับ มันก็จะแตกต่างกันไปจากสนามกอล์ฟที่อื่นนะครับในส่วนสนามกอล์ฟตรงนี้บอกได้เลยว่า สวยงาม วิวทิวทัศน์สวยอีกสนามวิ่งอีกสนามหนึ่งนะครับ ไม่มั่นใจว่าปีหน้าทางผู้จัดจะได้มาจัดที่สนามกอล์ฟนี้อีกหรือเปล่านะครับปกติแล้วนะครับสนามกอล์ฟแห่งนี้จะไม่เปิดให้บุคคลภายนอกเข้ามาภายในสนามกอล์ฟนะครับ ตอนนี้ถือว่าเรานักวิ่งและก็ทีม pacer โชคดีมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับมาวิ่ง ที่นี่นะครับ ซึ่งเป็นงาน มินิมาราธอน Fit and Fun Green Run สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็หวังว่านะครับปีหน้าอาจจะได้มาวิ่งอีกก็ได้นะครับเผื่อผู้บริหารอนุญาตให้ทีมงาน จัดงานวิ่งนะครับเข้ามาจัดภายใน ที่สนามกอล์ฟแห่งนี้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับจากการที่เราเริ่มต้นเข้ามาในสนามกอล์ฟนะครับแล้วก็เริ่มต้น เข้ามา ที่บรรยากาศการดูแลของ ผู้จัดงานนะครับดูแลนักวิ่งไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับ พร้อมมากนะครับส่วนรูทวิ่งที่เราวิ่งกันอยู่ขณะนี้นะครับก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มี รถ โดยสารวิ่งผ่านหรือ รถอย่างอื่นอย่างใดเลยนะครับนอกจากรถ วี ไอ พี รับส่ง นักวิ่งที่ ดี เอ็น เอฟ คอยรับส่งนักวิ่งเท่านั้นนะครับและก็รถพยาบาลนะครับที่วิ่งเข้ามา ในสถานที่แห่งนี้นะครับ นักวิ่งปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม ก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับมา วิ่งที่สนามกอล์ฟแห่งนี้นะครับในช่วงที่ เปิดจัดงานวิ่ง
อะไรมัน
นะครับท่านผู้ชม
ออกไปแล้วมันตัดมันทิ้งอะไรสดแล้วมันลบไม่ได้
เดี๋ยวเรา จะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมบรรยากาศนะครับ
บางทีด่า พัดอย่างเงี้ย
สองข้างทางนะครับที่เราวิ่งนะครับเป็นเช่นไรสวยงาม
พัดด่าคนขับเนี่ย
มากมายขนาดไหนนะครับ การจัดงานการดูแลความปลอดภัยของ ผู้จัดงานที่นี่ บอกได้เลยว่า มืออาชีพครับมืออาชีพ อ่าเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับ
ทักเข้าไปทั่วเลยรู้จักเปล่า กลับไปทักใหม่
ลากเลย
บอกให้ผูกเสื้อเสื้อผูกเสื้อ แปดศูนย์หนึ่ง
ถ้ารู้ ถ้ารู้ว่างานแล้วคนน้อยแบบเนี้ย
หลักเลย
พี่พี่พี่จะไม่เพิ่มการ์ด โอ้ ไม่มีใครจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียทำไว้
ตอนแรก เขาบอกมาหกร้อยแล้วก็โห ถ้าหกร้อยมันจะ คนเยอะๆนะ
ก็ดูแลไม่ทันนะ
เออกลัวต้องแบบกลัวดูแลไม่ทั่วถึงอะไรเงี้ย
เสียใจ ดีค่ะดูแล
อาหารการกินดีกว่าฟูกเลยอะ อาหารดีมากนะ หาเคาน์เตอร์นั่งกินเต็มสบายเลยอะ
การดูแลนักวิ่งจะดี
เนี่ยเดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยววิ่งเสร็จเนี่ยเดี๋ยวกินเดิน ใช่ใช่ ถอนสมอนิดนึงครับ ก้าวไปเร็วนิดนึง เพสเฉลี่ยเท่าไหร่เนี่ย จุดศูนย์หนึ่งครับ ใกล้เคียง เคียง
เนี่ยเขาทำดีนะคะ งานไม้แค่เธอหลงนะเนี่ย
กั้นอย่างนี้แหละ นี่แหละดีแล้ว สวยมากเลย
เสียดายแทนนักวิ่ง หลง
หลงเยอะเลยใช่ไหม
หาแรงหาแรงแรง ญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่น
ลงแล้วจบเลยเนาะ ชีวิต
ค่ะก็สตาร์ททำงานไม่ทัน
พอพอ พอพอกลาง
ครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่ชมคลิปของเรานะครับ ตั้งแต่ต้นจนถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมคงจะเห็นบรรยากาศนะครับรูทวิ่งต่างๆนะครับ ภายในสนามกอล์ฟแห่งนี้นะครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ และก็ สนามกอล์ฟก็ยาวที่สุดด้วย ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับของอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ มีสถานที่แบบนี้นะครับ ให้นักวิ่งได้วิ่งด้วยนะครับ เออเราก็คาดว่านะครับปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าปีหน้า ทางผู้จัดก็คง ได้ มีโอกาสมาจัดอีกนะครับ ก็เป็นสนามหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ชมนะครับไม่ควร พลาดนะครับ ถือว่ามันจะเป็นคอนกรีตสักนิดหนึ่งก็ ความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมนะครับ ความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การดูแล นักวิ่ง รวมทั้งมี guard runner เข้ามาคอยดูแลนักวิ่งด้วย ยิ่ง ทำให้งานออกมาเต็มร้อยเลยนะครับ อันนี้ผมให้เต็มร้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่านชมคลิปของเรามาอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องวิถีชีวิตคนบ้านๆนะครับ ขอบคุณครับ
พอดีพอดีเลย